เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่เยอะครับ1ไร่1งานกับอีก11ตารางวาเลย มีบ้านให้2หลังในพื้นที่ อยู่ห่างจากอบต.นิดเดียวครับ ประมาณ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียนใกล้วัด 2 กิโล ลงมาจากถนนลาดยาง 300 เมตรนะครับ หลังนี้ตัวบ้านหลังใหญ่มี 4 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็บ้านหลังเล็กมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่กว้างขวางบรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่น ขายในราคาเพียง 1,100,000 บาทเท่านั้นเอง พร้อมกับบ้าน 2 หลัง ภายในบ้านก็ตามนี้ครับ ต้องปรับปรุงรีโนเวทนิดหน่อยนะครับ แต่โครงสร้างหลักไม่แตกไม่ร้าว ปูกระเบื้องฉาบเรียบร้อย ยังไม่ได้ติดฝ้า ตามนี้เลย หน้าต่างเหล็กดัดครบ นะครับ 1,100,000 บาทครับ พร้อมกับพื้นที่ 1 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวา พิกัดแปลงนี้อยู่สระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายครับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เจ้าของต่อเติมโรงจอดรถไว้เรียบร้อยครับ กว้างขวางมาก มีพื้นที่โล่งๆ ลานหน้าบ้านกว้างขวาง บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบครับ มีความเป็นส่วนตัว ไม่แออัด ไม่วุ่นวายแน่นอน พื้นที่ของเราก็กว้างนะครับ นอกพื้นที่ก็จะเป็นทุ่งเกษตรโล่งๆนะครับ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงนะครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ